นักจอมขุดวิศวะ มื้อพู้นน่ะโอ้ย
คนบ้านเนี่ยบ้าน
ขุดเสาอีกแล้ว
บ้านนี่ยังดี
พู้นพู้นพู้นเบิ่งเบิ่งครับ มื้อนี้อยู่กับเอื้อยเพิ่น คู่หู พู้นน่ะ พ้อบ่ล่ะกบเขียดนั่น พ้อหยัง
โอนจ่ายครบแล้วนะ ยอด
อืม
น้ำไอยอดน้ำมันกับยอดไอ้นั่นโอนจ่าย
<laughs> สุดยอด โอ้ย ต้องเล่นขุดเพิ่น เพิ่นนอนหัวแต่ตื่นนะครับ ช่วงแลงแลง ต้องเล่นให้มันเมื่อยเมื่อยเพิ่นจั่งสิไปนอนอีก นะ เล่นให้เมื่อยเมื่อยจั่งสิไปนอนอีก ฮะ เออ แนะ เดี๋ยวมาหยอกกันแล้ว เอ๊ะ เอื้อยเพิ่นไปคาบอิหยังมาอีก เพิ่นสีดำดำ โอ้ย โอ้ ผ้าห่ม อ้วน อันนี้ นะ แต่ละมื้อแต่ละวันนะ กลางคืนมาก็เฝ้ายามติ เอื้อยเพิ่นพี่สาว นั่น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  ถ้าได้ฮ้องเออนี่ เอาสิเอาจริงอะตั่ว เล่นกันค่อยค่อย โอ้ย มันแม่นหยังเฮ้ย เอื้อยเพิ่นลางเที่ยหิวข้าวแล้วโมโหโลด อ้อ นั่นไปแล้วไปแล้ว เอานำเข้าไปอีก พู้น น่ะ เนี่ย เฮ้อเฮ้ออยู่นี่ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย น้องเพิ่นก็อยากหยอก
ว่าผู้ใด ผู้ใดว่าเขาฉีก ว่าพี่ เดี๋ยว
นั่นนั่นนั่น นั่งว่าซั่น เอาจริงเด้อลางเที่ยเพิ่น
คืนนี้แหละ อ้วนว่าส่งมาให้แม่ได้อ้วน อ้วน ตอนเป็นเด็กหน่อยเลย
เออ เอาจริง เอาจริง เอา อันนั้นก็แล่นบ่าวตัวน่ะ แล่นบ่าว
แม่เนาะ เออออกกำลังกาย
พู้น
เออเด้อเด้อเด้อเออเอามันขึ้นที่ดีเลยค่ะ
ขึ้น ขึ้นตัวนั้นขึ้น ขึ้นแล้วเอาเสียกมา บ่าวลูก บ่าวลูกสาว เพิ่นติดหมู่เพิ่นบ่มาดอก เพิ่นไปเล่นนำหมู่เพิ่น
ต้องไปเอาอัน ต้องอันไปเอาล้อรถหน่อเท่ามาใส่อันนี้เนี่ย
เออ
เดี๋ยวสิไปเอาดินมาใส่ สิตาย
<coughs> บ่มีแล้วล้อรถเจ้าไปเอาไสล่ะครับ
นะ
ล้อรถสิไปเอาไส
คือที่ว่าผู้อื่นบ่อยากสู
บ่อึดก็ให้เลาหามาซั้นเนาะ
ผู้อื่นบ่อยากสูตายแล้ว
พอดีสิเอาล้อรถไปใส่ อั่น
ที่ดาก็ตาย
สวนสุขภาพ
เออสุขภาพ
สวนสุขภาพของสองตัวนี้ <laughs> เอ๊ รู้สึกว่า
พอหาเรา
พี่สาวเพิ่นนี่คือสิอารมณ์บ่ดีว่ะ
เยอะแยะเยอะแยะ เยอะแยะอีหยั
หือ เนี่ยคางเง้ออยู่เนี่ย อารมณ์บ่ดีซุนี่ น่ะเนี่ย น่ะ น่ะ อาอาอ้าวฮ้วยโอ้ อา อา ลางเที่ยก็ต้องเฝ้าเบิ่งครับ เอื้อยเพิ่นสิเอาจริงตั่วลางเที่ย ร้อง พู้นแหล้วยามเอาจริง <laughs> เจ็บตัว ก็ต้องคอยห้ามเพิ่นไว้ เล่นกันไปกันมานี่เอากันอีหลีเดะนี่สองตัวนี่ สองสิงห์เพิ่น นั่น อา พู้นพู้น เล่นแรงนะ เล่นไปเล่นมาทีแรกค่อยค่อยอยู่ดอก เนี่ย ถ้ามีเสียงจั่งซี้ขึ้นมาเริ่มเอากันจริงแล้ว พู้นพู้นพู้น โอ้ย พู้น เอา เอากันเข้าไป โอ้ อิหยังล่ะบัด โอ้โห โอ้ย โอ้ย สุดยอดเลย อืม อาอา เอ้ย เอ้อ อา พู้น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  โอ้ แน่นอนแท้วะ ว่าแต่เขาได้เล่นน่ะนะ เขาบ่รู้นำโลกมนุษย์เราว่าเราสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกพวกนี้ เขาได้เล่นตื่นมาแล้วก็นอนแล้วก็เล่นหั้นนะ <laughs> มีความสุขแล้วนะ พู้น โอ้ย ขี้โพนเพิ่น อึ้งลึง อ่า บ่อยากเล่นแล้วเดะบัดนี้ กึกกักกิ๊กกึกกึกกึกกัก โอ้ ไปแล้ว ไปแล้วพู้นน่ะ โอ้ย อิหยังน้อบัดน้อ ซื่อก็แล่นไปบัดนี้ ห่าวบ่ โอ๊ย โอ๊ย ไปกินน้ำไปกินน้ำ กินน้ำตั่ว โอ้ย หิวน้ำเพิ่นหิวน้ำ